นอนก่อนนอนก่อน ดึงคอเข้าไปเลย ดึงคอไปเลย หนูไม่กินพนาหนูจับไม่ได้หนูจับไม่ได้ลูกมันมันมัน มันปักมือหนูจับไม่ได้ เออเออตอนนี้ดู
ปัง
ช่วยเชิดที่เลิศชีปัง <laughs> สวย ชายทักจะเหนื่อย อืมอืมอืมอันนี้อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง เราตักก่อนละ นี่ไงเอาใส่รองเท้าโอ้ใส่รองเท้าเป็นด้วยอ่ะโอ้เก่งมากค่ะน้องเพ <laughs> เออ โอ้โห ไปแล้วสายลุยข่อย โอ้ย
อืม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  พี่เพชร บด
บด <laughs> บดละบด
ไปบาหน่อย
อ่าบดหยิบปลาหน่อย ดูนะ
เอาลูกตรงนี้น่ะ เอามาตั้งไว้แกก็ให้ดูนะ
โอ้เก่งมากค่ะ โอ้เก่งแล้วกินอิ่มแล้วก็หนูก็ต้องวางอย่างนี้แหละถูกต้อง อ่ะใส่ข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้ค่ะจ้าข้างซ้ายเขาเรียกว่าข้างซ้ายนะ
ทั้งใส่เลย
จ้าเขาเรียกข้างซ้าย นั่นแหละถ้าจะไปหนูก็ต้องใส่อย่างนั้นแหละดูเสียอีกพี่น้องนะ ดูพี่พลอยทำเองด้วย เขาจะใส่รองเท้าเป็นแล้วตอนนี้ บ่คายหรอกค่ะ